สวัสดีค่ะ ยายปามีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังในคอนโดที่ยายปาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนก็บ่มีเด้พี่น้องนะคะ ยายปาก็อยู่ปกติสันติภาพดีทุกอย่างบ่มีเสียงอิหยังเลยนะคะพี่น้อง อยู่มาวันหนึ่งลุงข้างๆห้องเนี่ยจ้ะ เขาจะย้ายออกจากคอนโดเด้พี่น้อง จะไปอยู่เยอรมันนะ เขามีตู้ ตู้โชว์นะคะ เป็นตู้กระจกนะคะ สี แล้วก็เป็นไม้สีขาวเด้ แต่กุญแจน่ะโบราณโบราณเด้พี่น้องนะคะ เขาก็ตู้มันยังดีอยู่อะนะคะ เขาให้คุณตามานะคะ คุณตาก็เลยเอามาไว้ที่ห้องโถงนะจ๊ะ จากนั้นมามันก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเนาะ คุณตาก็บ่ได้นอนที่คอนโดทุกคืนเด้พี่น้อง คุณตาน่ะนอน เอ่อ ที่ทำงานนะคะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะ คุณตาจะกลับมาบ้านวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะนะคะ คุณยายปาก็จะอยู่คนเดียววันจันทร์ถึงวันพฤหัสเด้พี่น้อง ท่านี้เสียงมันหลอนค่ะ จากตู้ที่เขาฮื้อมานะพี่น้อง เหมือนมีคนนะนะมาเปิดตู้เด้ พอเวลาเปิดน่ะ ยายปาเคยลองทดลองเปิดแล้วเนาะ ตอนที่เขาฮื้อมาใหม่ๆ ยายปาลองเปิดนะ เสียงเหมือนมัน เอ่อ กระจกอะนะ มันคอนเด้ จากที่ว่าเขาเอา เอา เอาติดไม้ ติดกับไม้ไว้อะนะ มัน มันดังนะคะ มันดังเหมือนกระจกอะนะคะ เสียงดังแก้งแก้งอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณเนี้ยนะคะพี่น้อง ยายปาก็เอ๊ะ คุณตาก็บ่อยู่นะคะ ตกกลางคืนพี่น้องประมาณสักสี่ทุ่มเลยพี่น้อง ยายปาก็จะเข้านอนนะคะ ท่านี้มันเริ่มแล้วนะคะ พอสี่ทุ่มยายปาเริ่มเข้านอนนะพี่น้อง ยายปาก็ปิดไฟหมดนะ เสียงตู้นะคะ มันลั่นดังครืดนะคะ แล้วก็เสียงเหมือนคน เอ่อ ไขกุญแจนะคะพี่น้อง ไขกุญแจตู้นะคะ ยายปา เอ๊ะ ใครมาไข เอ่อ ประตูห้องนอนเฮาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ยายปาก็ย่องย่องมานึกว่าขโมยเด้พี่น้อง เอ้า มันก็บ่มีอิหยังเด้พี่น้อง เพราะห้องที่นี่จะมิดชิดทุกอย่างนะคะ ใครจะเข้าออกได้นอกจากเจ้าของอย่างเดียวนะพี่น้องนะ คราวนี้ยายปาก็ทำไงนะ แบบหลอนแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มกลัวเด้พี่น้อง ยายปาก็ไปเปิดไฟในห้องน้ำเนาะ เปิดไฟห้องน้ำให้มันสว่าง แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำไว้นะคะพี่น้อง ก็เข้านอน ทีนี้มันยิ่งหลอนเด้พี่น้อง พอมองไปปลายเตียง ปลายเตียงของห้องนอนของยายปามันจะมีหน้าต่างอยู่เด้พี่น้อง ที่เราพอเปิดหน้าต่างมามันก็จะเป็นระเบียงเด้พี่น้อง ท่านี้ความที่เรา เรานอนแล้วเรามองไปที่กระจกนะคะ เอ่อ กระจก ไอ้ที่หน้าต่างอะพี่น้อง มันมีเหมือนเงาเด้ แวบไปเงาดำๆเด้ แวบไปนะคะ แล้วก็เหลือบตามองนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนคนจ้องมองเฮาตลอดเวลาเลยเด้พี่น้อง โอ้ย ยายปาก็ทำไงอะนะ สวดมนต์นะคะ เปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟห้องนอนนอนเลยนะคะ แต่ก่อนนอนนะ สวดมนต์นะคะ นึกอิหยังได้สวดหมดเด้พี่น้อง นึกถึงพ่อแม่บุพการี คุณพระคุณเจ้าอิหยังโคนมาหมดเลยเด้พี่น้อง นอนบ่ได้เด้พี่น้อง เสียงมันดังครืดครืดทั้งคืนเลยนะ ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เด้พี่น้อง แต่ก็ทำใจได้แล้วเนาะนะคะ ก็บ่เป็นหยังนะ ปล่อยเปิ้นนะคะ แต่ก็คิดในใจบอกอย่ามารบกวนยายปานะ ตอนนอนนะ อยู่ห้องใครห้องมันเด้อจ้า ว่าหั่น ยายปาคิดไว้อันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะความหลอนที่ห้องของยายปาเองพี่น้อง